สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองสวยๆนะคะ ปีไม่ลึกค่ะ คันนี้เป็น Toyota revo ปี 15 นะคะ Toyota revo Smart Cab 2.4 เกียร์ธรรมดารถปี 2015 เลขไมล์เพียงแสนต้นๆเท่านั้นค่ะทุกท่าน รถสวยเดิมๆค่ะมาพร้อมราคาตัดนะคะ 269,000 บาทค่ะ รถสภาพสวยพร้อมใช้พร้อมขับกันได้เลย ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ ภายในเบาะสวยค่ะ คัสซีสวยไม่ผุไม่ดาม ไม่เคยบรรทุกหนัก แอร์เย็น เพลงมีฟัง แคปเปิดได้ เกียร์ธรรมดานะคะ รถคันนี้เจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดีค่ะ พาเข้าเช็คศูนย์ตลอด มีเล่มมีเอกสารให้ครบด้วยนะคะ ภาษีพรบปี 67 สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนค่ะ รถอยู่ในซอยประชาอุทิศ 90 พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ มีเบอร์โทรของผู้ขายอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ เน้นโทรติดต่อเจรจาโดยตรง นัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรงค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ